สวัสดีค่ะ Good morning. Subordinate conjunction คำสันธานรองนะคะ จะเชื่อมประโยคใหญ่กับประโยคเล็กให้เป็นประโยคเดียวกันนะคะ ให้เป็นประโยคความซ้อนนะคะ complex sentence ได้แก่ before that นะคะ และยังมีตัวอื่นๆอีกนะคะตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคนะคะ Stand up before you speak with me. ยืนขึ้นก่อนที่คุณจะพูดกับฉัน Tell them that I shall not be back. บอกพวกเขาว่าฉันจะไม่กลับมา ข้อแตกต่างของ preposition กับ conjunction นะคะ ข้อแตกต่างที่หนึ่ง preposition มักจะตามด้วยคำนามนะคะ preposition มักจะตามด้วยคำนาม เช่น She is standing before the house. เธอยืน เธอยืนอยู่ข้างหน้าบ้านนะคะแต่ conjunction มักจะตามด้วย main clause นะคะ คือตามด้วยประโยคใหญ่ ตัวอย่างนะคะ Go away before she see you. ออกไปก่อนอที่เธอจะเห็นคุณนะคะ before ข้างหน้านะคะ ประโยคนี้เป็น preposition นะคะ before นะคะ จะมีคำคำนามก็คือ house ตามมานะคะ ส่วน conjunction นะคะ ประโยคนี้ before เป็น conjunction นะคะ เชื่อมประโยคเล็กกับประโยคใหญ่นะคะ หรือว่า main clause นะคะ before ที่เป็น conjunction ก็มักจะตามด้วยประโยคใหญ่นะคะ ส่วน before ที่เป็น preposition ก็จะตามด้วยคำนาม ข้อแตกต่างที่สองของ preposition กับ conjunction นะคะ preposition ก็มักจะใช้แสดงความสัมพันธ์ เช่น I have been here since Wednesday. ฉันอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันพุธนะคะ อยู่ตั้งแต่วันพุธแล้วนะคะ ประโยคนี้เป็น preposition นะคะ ใช้แสดงความสัมพันธ์ ประโยคที่สองก็ I shall stay here since you want me. ฉันจะพักที่นี่เมื่อคุณต้องการฉัน ประโยคนี้เป็น conjunction นะคะ พบแต่สิ่งดีๆในชี